ถ่ายคลิปต่อก่อนพี่น้อง วันนี้พามาดูบรรยากาศแถวที่ทำงานตอนเช้าๆเด้อจ้ะเด้อ เนี่ยหมอกไปเต็มไปหมดอากาศเริ่ม อุณหภูมิเริ่มลดลงค่ะติดลบแล้วจ้ะตอนนี้นะ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มติดลบ -1 องศาจ้ะวันนี้ความ อบอุ่นความร้อนในพื้นดินก็เริ่มคลายตัวเนาะเพราะความเย็นคืบคลานเข้ามาแทน นะจ๊ะ หนาวจ้ะวันนี้หนาวตูดหนาวตูดเดี๋ยวจะพาลงไปดู ฮาโลวีนก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย มาดูดอกไม้กันหน่อย สวยๆเนาะผักกาดกระหล่ำ กระหล่ำโชว์จ้ะอันนี้กินบ่ได้ หรือว่าจะกินได้อยู่แล้วก็มีอีหยังหัวหยังนะหัวแคนโลบิบหัวแรดดิซากระหล่ำสีแดง ฟักทอง ไอ้ข้าวโพดแอปเปิ้ล นี่จ้ะเขาก็แต่งใส่ฮาโลวีนจ้ะ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างดีกว่า หนาวเย็นหนาวเย็น โอ้ยดูต่อ บรรยากาศก็เย็นต้นไม้ก็เปลี่ยนสีก็จะเป็นสีส้มสีส้มสีอะไรจะมีอะไร อย่างสวยงาม นั่นจ้ะ มีรถเดิน <laughs> มีรถเดินมาว่าสัมีรถ มา รับลูกค้าพาไปดูหนองน้ำด้วยค่ะเด้อ สวยงามจ้านู่น เขามารับลูกค้าเดี๋ยวยายาพาไปดูบรรยากาศ ข้างๆ หนาวอีหลีจ้ะอันนี้คือรถอะไร มารับลูกค้าบอกหรือว่ามาโฆษณาขาย อะไรต่อมีอะไร จะไปถ่ายรูปกัน เราจะไปถ่ายรูปกัน เด้อค่ะเด้อ นี่จะผู้บ่งผู้บ่าวตัวนี้นะ เราจะไปถ่ายรูปเอาตรงนี้ มันเยอะอีกนะวันนี้ โอ้ย เป็นตะมื่นแท้ ลื่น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 โอ้ยไม่เห็นอะไรเลย ก็จะถ่ายรูป ก็มืดมัวว่าเห็นอย่างจ้ะ แต่ว่าจะมาถ่ายเอาเฉยๆ ไปดีกว่า อันนี้ก็มีไว้ให้คนเช่าด้วยค่ะเด้อ เดินเลาะไปฝั่งโน้นกันนะ ไปถ่ายรูป ทำให้ชิวทัศน์หน่อย บรรยากาศสวยๆจ้า เมฆหมอกก็ลง ดูนะ ถ่ายบ่เอาหมอกซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวหนาว เขาเจ้าก็เอาเกลือมาโรยแล้วค่ะ กันลื่น กันลื่นนะจ๊ะนะ โอ้ สวยจังนี่ บรรยากาศรอบๆที่ทำงานจ้า นั่นก็คือตึกที่เราทำงานด้วยค่ะเด้อ โอ้ย มองไม่เห็นเนาะ